สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการสรุป Oppday ใน 5 นาที วันนี้พบกับหุ้น AS หรือบริษัท เอเชียซอฟท์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ 1 ปี 2021 ค่ะ เริ่มแรกเรามาทำความรู้จักกับบริษัท AS กันก่อนนะคะ AS เป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มบริการหมวดสื่อและสิ่งพิมพ์ค่ะ โดยเขาเป็นผู้ให้บริการเกมออนไลน์บนมือถือ และเกมออนไลน์บนเครื่อง PC ค่ะ ซึ่งมีการจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น ประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม รวมทั้งประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 1 ปี 2021 นี้นะคะ บริษัทสามารถทำรายได้เพิ่มขึ้น 126% year on year กำไรเพิ่มขึ้น 412% year on year เนื่องจากมีการเปิดเกมที่ชื่อว่าเกมโมฮุน ที่ประเทศมาเลเซียในไตรมาสที่ 4 ปี 2020 ที่สามารถรับรู้รายได้ได้แบบเต็มๆในไตรมาสที่ 1 ปีนี้ค่ะ รวมทั้งบริษัทยังสามารถบริหารค่า SG&A ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ บริษัทได้จัดหาเกมเพิ่มขึ้นอีก 2 เกมที่เป็นเกมค่อนข้างมีชื่อเสียง คือเกม Cabal Mobile ซึ่งจะเปิดขายในประเทศฟิลิปปินส์และประเทศเวียดนาม ส่วนอีกเกมชื่อว่าเกม Terra Classic ซึ่งก็จะเปิดขายใน Southeast Asia ค่ะ อีกทั้งยังมีการลงทุนในบริษัทแห่งหนึ่งที่มีชื่อย่อว่าบริษัท CAM ในประเทศเวียดนาม ด้วยเงินลงทุน 37.8 ล้านบาท หรือคิดเป็น 49% ของทุนจดทะเบียน ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมเอกสาร คาดว่าจะสามารถรับรู้รายได้ในครึ่งปีหลังค่ะ ในส่วนโครงสร้างของรายได้นะคะ ในไตรมาสที่ 1 ปี 2021 รายได้มาจากต่างประเทศคิดเป็น 74% ส่วนรายได้จากประเทศไทยคิดเป็น 26% ค่ะ สำหรับในประเทศมาเลเซียมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ หรือเพิ่มมากกว่า 500% year on year ค่ะ ในส่วนสัดส่วนรายได้ในไตรมาสที่ 1 นะคะ มาจากคอมพิวเตอร์ PC ประมาณ 96% และมือถืออีก 4% ค่ะ ผู้บริหารยังได้เปิดเผยมุมมองในภาพรวมของอุตสาหกรรมเกม โดยมองว่ารายได้ตลาดเกมทั่วโลกในปีนี้จะลดลงเล็กน้อยประมาณ 1.1% จากปีที่แล้ว เนื่องจากในปีที่แล้วมีโควิด-19 ทำให้คนใช้เวลากับเกมมากขึ้น แต่ผลในทางลบก็คือสำหรับคนทำเกมก็จะทำเกมได้ยากขึ้นเช่นกัน ทำให้คาดว่าการเปิดตัวสำหรับเกมใหม่ๆอาจจะมีการดีเลย์อยู่บ้างค่ะ อีกทั้งคาดว่าอุตสาหกรรมเกมจะโตเฉลี่ยอยู่ที่ปีละ 7.2% ไปจนถึงปี 2023 สำหรับการเติบโตของฝั่งเกมบนมือถือนะคะ ยังเติบโตอยู่ที่ 4.4% ผู้บริหารก็ได้เปิดเผยมุมมองและเหตุผลที่ไปลงทุนในเวียดนาม ก็เนื่องจากเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะจำนวนหนึ่ง และอยู่ในช่วงวัยหนุ่มสาวค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็เป็นวัยที่สามารถเข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเขามักจะเล่นเกมมือถือเป็นหลักค่ะ จากข้อมูลในปี 2020 พบว่าประเทศในแถบ Southeast Asia มีการเติบโตของเกมมือถือค่อนข้างมาก เช่นในประเทศเวียดนามโตขึ้น 50% จากการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเกม และประเทศฟิลิปปินส์โตขึ้น 55% ค่ะ เป้าหมายการเติบโตของบริษัท AS นะคะ ผู้บริหารก็จะมุ่งเน้นการเพิ่มสัดส่วนรายได้จากเกมมือถือให้ได้ 35% รวมทั้งต้องการขยายธุรกิจไปในเวียดนาม ยังมีการปล่อยเกมใน PC เพิ่มขึ้นอีก 4 เกม และจะปล่อยเกมในมือถือเพิ่มขึ้นอีก 8 เกม ภายในปี 2021 นี้ค่ะ นอกจากนี้บริษัทยังจะนำเอาเกมที่มีคุณภาพสูงมาขายอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามในไตรมาสที่ 2 นี้ บริษัทจะยังไม่เปิดเกมตัวใหม่นะคะ แต่จะพัฒนาเกมที่มีอยู่เดิมให้ดีขึ้น เช่นเกม Maple Story TS Online ในเวอร์ชันใหม่ และโมฮุนบนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ค่ะ ส่วนแผนการปล่อยเกมในปีนี้ ตั้งเป้าว่าเกมบน PC จะปล่อยประมาณ 2 เกม ซึ่งก็จะปล่อยในประเทศสิงคโปร์และประเทศมาเลเซีย โดยเกมที่มีชื่อว่า New Wulin เป็นเกมที่มี Business Model ต่างจากเกมอื่น ซึ่งเกมนี้จะได้เงินมาจากการขายไอเทม และการที่ให้ผู้เล่นจ่ายค่า Subscription ในขณะที่เกมอื่นเขาปล่อยให้เล่นฟรีๆ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมากในประเทศจีนค่ะ สำหรับเกมมือถือที่จะปล่อย 4 เกมก็ประกอบไปด้วย 1 เกม Real Yugang ในไตรมาสที่ 2 จะเป็นการเปิดให้ทดสอบก่อน และคาดว่าจะสามารถขายอย่างเป็นทางการในไตรมาสที่ 3 เกม Cabal จะเปิดตัวในไตรมาสที่ 3 เกม Terra Classic จะเปิดตัวในไตรมาสที่ 4 และเกมสุดท้าย หวงอี้โมบาย คาดว่าจะเปิดในปลายปีนี้ค่ะ สำหรับแผนการปล่อยเกมในประเทศเวียดนามผ่านบริษัท CAM ซึ่งเป็นบริษัทที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด จะประกอบไปด้วยเกมบน PC 2 เกม และเกมบนมือถืออีก 3 เกมค่ะ ช่วงสุดท้ายเป็นช่วงถามตอบนะคะ เรื่องแรกเป็นการตั้งเป้าหมายการเติบโต ผู้บริหารตั้งเป้าว่าจะโตประมาณ 15-20% รวมทั้งยังเปิดเผยว่าในไตรมาสที่ 2 นี้แนวโน้มไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ บริษัทยังมีการศึกษาธุรกิจในประเทศอื่นๆ นอกจาก Southeast Asia อยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่เน้นมากนะคะ เนื่องจากบริษัทไปทำธุรกิจในประเทศเวียดนาม ก็มีการสอบถามเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงของสกุลเงินเวียดนาม ผู้บริหารก็บอกว่าไม่ค่อยมีผลกระทบทางบัญชีมากนัก เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วมีการ operate เป็นสกุลเงินของเวียดนามโดยตรงเลยค่ะ อีกทั้งยังเปิดเผยอีกว่าหากเกมประมาณ 1-2 เกมประสบความสำเร็จอย่างมาก จะสามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ สรุปนะคะ หุ้น AS มีรายได้และกำไรเติบโตค่อนข้างเยอะจากการเปิดตัวเกมใหม่ที่มีชื่อว่าโมฮุนที่ประเทศมาเลเซีย อีกทั้งยังต้องติดตามรายได้ที่จะเกิดจากการนำเงินไปลงทุนในประเทศเวียดนาม และผลตอบรับจากการเปิดตัวเกมใหม่ในปีนี้อีกด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปประเด็นสำคัญของบริษัท เอเชียซอฟท์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ 1 ปี 2021 ให้ฟังกันแบบสั้นๆ ถ้าท่านใดสนใจสามารถนำข้อมูลไปทำการบ้านต่อเพิ่มเติมได้นะคะ และสุดท้ายทางช่องเราก็มีคอร์สออนไลน์ ก่อนลงทุนหุ้นแนว VI สำหรับมือใหม่ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE @Mr.Stock ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ